สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับผม Th3art ในรายการ SwaggyReview Live นะครับครั้งนี้ก็จะมารีวิวกัน สดๆอีกครั้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่อง Us หลอนลวงเรานะครับผมซึ่งเป็นหนัง สยองขวัญ thriller นะครับผม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับผม
แป๊บหนึ่งนะฮะ
Th3art ในรายการ สวัส
โอเคก็ วันนี้นะครับเรื่อง Us นะครับที่ผมจะมารีวิวแบบไม่สปอยนะครับในวันนี้ก็เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับ หนังแนว horror เรื่องที่ผ่านมาของเขาก็คือ Get Out นะครับผู้กำกับคนนี้ก็คือ Jordan Peele นะครับจากเรื่องที่แล้วเนี่ยผมก็ อาจจะเรียกได้ว่า ชอบนิดหนึ่งไม่ได้ชอบมากเหมือนที่คนอื่นๆเขาวิดไว้กันนะครับผมแต่สำหรับหนังเรื่อง Us นี้ผม ส่วนตัวนะครับผมชอบมากกว่า Get Out นะครับดูเป็นอะไรที่ ตรงจริตคนอย่างผมมากกว่านะครับ ผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยแล้วกันแล้วก็เรื่องราวคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ มันจะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนี่ครับอยู่กันไปอยู่กันมาก็ไปเจอ เหมือนแบบว่าชีวิตกำลังจะดีเลยครับอยู่ๆวันหนึ่งก็ไปเจอ คนกลุ่มหนึ่ง4คน มีพ่อแม่ลูกหน้าตาเหมือนพวกเขาทั้งครอบครัวเลยครับก็ ตั้งแต่เจอ4คนเนี่ยมาเข้ามาในชีวิตพวกเขาก็แบบว่า ดูแบบจะอยู่กันไม่ได้ก็เกิดเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมความ horror ความ thriller ก็เริ่มตั้งแต่ ตอนนี้แหละครับแล้วก็เรื่องราวจะจบลงยังไงนะครับก็ฝากให้ทุกคนได้ไปลองรับชมเรื่อง Us หลอนลวงเรากันในโรงภาพยนตร์นะครับผมวันนี้ฉายกันแล้วทั่วประเทศไทยนะครับผม ใครดูอยู่ก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับผมจะเข้ารีวิวกันเลยละกันนะครับผมสำหรับ ความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Us หลอนลวงเราเนี่ยนะครับก็ อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นี่นะครับผมบอกว่าผมชอบมากกว่า Get Out และผมก็ชอบหนังเรื่องนี้มากๆด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่ผมคิดว่า ด้วยความ เป็นหนัง horror thriller มันก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าเป็นหนัง ที่มี allegory เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่ามี meaning มีความหมายมากกว่านั้นนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วหนังก็มีความกำกวม ให้เราได้ไปตีความกันเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างตรงจริตผมนะผมเป็นคนสายมโนครับสายคิดเยอะ <laughs> อะไร ก็ค่อนข้างตรงกับจริตของผมนะครับผมแล้วก็ อย่างที่พูดไปนะครับว่าหนังเรื่อง Us นี้เป็นหนังที่ Horror ก็สอบผ่านนะครับด้วยความเป็น Horror ของมันเนี่ยผมว่าทำให้เราลุ้นได้หลายๆอย่างเลยนะครับอย่างแรกที่หนังทำออกมาได้ดีก็คือหนังมันสร้างบรรยากาศที่แบบว่าถึงแม้ว่า ภาพที่หนังนำเสนอเนี่ยจะเป็นภาพที่แบบว่า ดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยดู happy นะครับแต่ว่าหนังก็ยังสามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกว่า กูไม่ไว้ใจสถานการณ์นี้เลยทั้งที่ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแบบว่าสดใสคนเขาแบบปาร์ตี้กันอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเราก็รู้สึกไม่ไว้ใจอีกอย่างที่ต้องขอชมที่ทำให้บรรยากาศของหนังเรื่องนี้ดีนั่นก็คือทั้งดนตรีประกอบและเพลงประกอบนี่เป็นอะไรที่แบบว่าจัดจ้านมากเลยนะครับผม สไตล์ของผู้กำกับคนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากๆจากเรื่องที่แล้วแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังเห็นลายเซ็นของแกอะไรคล้ายๆกับเรื่อง Get Out อยู่เหมือนกันก็ลองไปติดตามชมกันได้ถือว่าเป็นจุดแข็งของแกเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปนะว่าเพลงและดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้เนี่ย พูดถึงดนตรีก่อนแล้วกันดนตรีของหนังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ประหลาดชวนให้แบบระทึกสงสัยไม่ไว้ใจสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาทำออกมาได้แปลก ดีด้วยนะครับผมบวกกับบรรยากาศที่ได้ดูในโรงเนี่ยผมรู้สึกว่า ได้ความ ได้ฟีลลิ่ง ของหนังที่พยายามจะสื่อออกมาได้แบบว่า ดีมากๆแล้วก็เพลงนี้เป็นอะไรที่แบบว่า เด็ดนะครับมีจังหวะจะโคนเขาเรียกว่าอะไรนะจังหวะที่เอามาลงในแต่ละฉากแต่ละฉากเนี่ยผมว่า โคตรเด็ด ดีจริงๆเป็นสไตล์ของผู้กำกับคนนี้จริงๆนะก็ต้องไปลอง ฟังไปลองชมกันเองนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่ต้องขอชมเลยก็คือ การแสดงเนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับถึงแม้ว่าที่ผมดูจะเป็นพากย์ไทยเนี่ย ก็ยังได้รับ acting แบบว่ายังรู้สึกถึงการแสดงของนักแสดงทะลุออกมาได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าพากย์ไทยอาจจะแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยโอเคกับหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่า โรงอย่างเช่นโรงต่างจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ soundtrack ก็เลยต้องดูแบบนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม ซึ่งผมอยากดู soundtrack มากๆมันน่าจะไปกับการแสดงของนักแสดงได้มากกว่านี้นะครับผมก็ถือว่าเสียดายนิดหน่อยนะครับที่ได้ดูพากย์ไทยแต่ก็ไม่ได้ทำลายอรรถรสอะไรมากมายนะครับผม และอีกอย่างที่ต้องขอชมก็คือ ไอ้จังหวะการดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่ามันดีแต่ว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ work ซะแล้วนะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมก็งงว่าทำไมหนังมัน ให้น้ำหนักองค์หนึ่งเยอะเป็นพิเศษวะแต่ว่าพอดูไปเรื่อยแล้วก็ เข้าใจแล้ว ว่ามันทิ้งน้ำหนักไปตรงช่วงนั้นเยอะทำไมนะครับผมหนังก็ทำออกมาได้ดีนะถ่ายทอดออกมาตั้งแต่ต้นกลางและท้ายได้ดีมากๆแล้วก็ต้องอย่างที่พูดไปครับว่าหนังเรื่องนี้มัน ในความ horror มันก็เป็นหนัง horror ที่ดีนะครับ thriller horror thriller นะครับหนังเป็นประมาณนี้ไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นหนังผีอะไรขนาดนั้นเป็นแบบว่า psychological นะครับแบบว่าจิตวิทยานิดหนึ่ง ทำให้เราแบบจิตตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำไว้ได้ดีแต่ว่าหนังให้อะไรมากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านภาพ ของหนังเนี่ยก็สื่อนัยยะอะไรมากมายและตัวพล็อตของหนังเนี่ย ก็ยังมีนัยยะของมันอีกนะผม ทนไม่ไหวแล้วที่จะตีความหนังเรื่อง Us นะครับผม และผมคิดว่าผมจะตีความมันแน่นอนถึงแม้ว่าผมจะดูหนังเรื่องนี้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากรับฟังรับชมการตีความของผมเกี่ยวกับหนังเรื่อง Us หลอนลวงเรานะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่29นะครับผมเวลาโดยประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมทางช่องอาแหร๋ง แชแนลนี่แหละครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ รีวิวเรื่อง Us โดยรวมผมจะพูดอีกครั้งนะครับว่ามันเป็นหนังที่ ผมชอบมากนะครับผมการแสดงดี การเล่าเรื่องดีดนตรีประกอบดีงานภาพดีแล้วก็ นั่นแหละครับผมชอบอะไรหลายๆอย่างในหนังเรื่องนี้ถ้าจะให้พูดถึงข้อติ ผมคิดแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง ถ้าผมจะติหนังเรื่องนี้ตรงไหนใช่ไหมครับผมคิดว่า มัน ส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรติดขัดหรอกเอาจริงๆนะแต่ว่า มันจะมีบางจุดที่แบบว่าถ้าคนไม่ได้ตามหนังแบบว่าไม่ได้เกาะติดไปกับหนังจริงๆอาจจะ หลุดตามไม่ทันได้นะครับแล้วก็ไอ้พวกนัยยะอะไรต่างๆบางทีมันก็ใส่มา ไม่ได้ให้ส่งเสริมความเป็น horror แต่ว่าเวลาคนที่ดูแล้ว get มันก็จะแบบว่า ได้อะไรตรงนั้นเพิ่มเติมมานะครับอาจคนที่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจแบบว่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ ไม่ได้กะจะดูแบบว่าคิดเยอะคิดแยะอะไรอาจจะ เบื่อเบื่อช่วงนั้นบ้างได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับผมเพราะฉะนั้น ดาวที่ผมจะให้หนังเรื่อง Us หลอนลวงเรานะครับผมก็จะขอให้ดาวไว้ที่ ไม่ต้องดาวแล้วมั้งครับ5ดาวเต็ม5ดาวนะครับผม และก็ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็เป็นแค่ความรู้สึก ของผมและความคิดเห็นของผมนะครับเพียงคนเดียวที่มีต่อหนังเรื่องนี้ ยังไงใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับหรืออยากจะแนะนำการรีวิวติชมกันได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างหรือใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้า มันยังเงียบๆอยู่ผมอาจจะจบรีวิวนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมแป๊บนึง ใครมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้นะครับ มีใครดูอยู่ไหมเอ่ยมีใครดูอยู่ไหมเอ่ย แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกรอบนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้ ผมจะ ทำการตีความหนังเรื่อง นี้นะครับหนังเรื่อง Us นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับที่ช่องอาแหร๋ง Channel ฝากกด Subscribe ไว้เลยถ้าใครเข้ามาดูตอนนี้นะครับจะได้รับชมการตีความของผม พรุ่งนี้นะครับประมาณ 2 ทุ่มแล้วก็ใครที่ติดตามผมมาก็จะรู้ว่าผมได้ดู Love Death and Robot ไปแล้วนะครับแล้วผมสัญญาว่าจะตีความก็ ผมขอให้เรื่องนี้รัดคิวก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> รอนิดหนึ่งแล้วก็ ที่ไม่ค่อยว่างๆก็ ไม่ใช่ไม่ค่อยว่างๆสิมันหนังมันเยอะช่วงนี้ Netflix ก็จู่โจมผมมาหนักหน่วงเหลือเกินแทบไม่มีเวลาหายใจกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคถ้างั้นวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การรีวิว ภาพยนตร์เรื่อง Us หลอนลวงเรากันแบบสดๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยากให้กำลังใจรายการ SwaggyReview ก็ฝากกด Subscribe ช่องอาแหร๋ง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับกับการตีความ หนังเรื่องนี้แหละครับเนี่ยโอ้ยเรื่องนี้ครับ ฝากไปด้วยนะครับพรุ่งนี้ 2 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมจะพยายามไม่เลทแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับถ้าใครดูย้อนหลังก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับผม Peace.